ตรงนี้เนี่ยที่เราอยู่เนี่ยเรียกว่า chipping area นะครับ เราจะมาเริ่มจากการชิปและ pitch ก่อนนะครับ เทคนิคการตีทรายนะครับผมมี สาม ข้อ ข้อที่หนึ่งนะครับสวิงใหญ่ ข้อที่สอง บอลอยู่ซ้ายของ stance ที่เรายืน ข้อที่สามนะครับ ตีทรายหลังลูกกอล์ฟประมาณสักหนึ่งนิ้วมือนะครับ ลากเส้นมา ในส่วนของการซ้อมพัตต์นะครับ ผมก็จะแบ่งออกเป็น สาม ส่วน หนึ่ง คือเรื่องของกลไกนะครับ ซ้อมเรื่องของ basic ก่อน basic เสร็จปุ๊บซ้อมเรื่องของการให้น้ำหนัก ให้น้ำหนักเสร็จปุ๊บซ้อมพวกระยะสำคัญสำคัญนะครับโอเคครับ ก็ซ้อมตีกันเรียบร้อยแล้ว คราวนี้มาดูการซ้อมชิปกันนะครับ ตรงนี้เนี่ยที่เราอยู่เนี่ยเรียกว่า chipping area นะครับ ก็สามารถชิปได้ pitch ได้ ชิปกับ pitch ต่างกันยังไง ชิปก็สั้นๆ pitch ก็คือลอยโด่งหน่อยนะครับ อีกส่วนหนึ่งครับก็คือบังเกอร์นะครับ เราจะมาเริ่มจากการชิปและ pitch ก่อนนะครับ คราวนี้ที่นี่เนี่ยระยะโดยประมาณนะครับ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ หลา เรายิ่งถอยมันก็ไกลขึ้นนะครับ ผมหยิบมาไม้เดียวเลยนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยที่ผมซ้อมได้อะเรารู้แล้วระยะ สามสิบห้า หลาเนี่ย ผมขึ้นเท่าไหร่ไปประมาณไหน คราวนี้ถ้าสั้นกว่านั้นเนี่ย ผมจะตีระยะไม้ขนาดไหนอะลองดูครับ แล้วก็ลองกะดูว่าในสนามที่เราไปเล่นเนี่ย มันเป็นไปตามระยะที่เราตีหรือเปล่านะครับ คราวนี้ลูกแรกเออใช่เลย อย่างที่คิดไว้เป๊ะ ไม่รู้ฟลุกหรือเปล่านะครับเออคราวนี้ข้อดีเลยนะครับ อยากจะให้ลองมาซ้อมกันก็คือ ในสนามไดพื้นไม่เรียบ อย่างที่เมื่อกี้บอกพวกลายประหลาดต่างๆนะครับ ในการชิปแน่นอนตรงนี้เราเห็นแล้วพื้นมันไม่เรียบ ผมยืนสูงกว่าบอล เพราะฉะนั้นง่ายๆเลยครับ เทคนิคก็คือเรารู้แล้วมันต่ำลง เราก็จับไม้ให้มันยาวหน่อย เสร็จแล้วตอนที่ยืนนะครับ เราอาจจะรู้สึกว่าโน้มตัวลงไปหา slope ให้มากขึ้นโอ้โห อันนี้น่าจะฟลุก แต่คราวนี้เนี่ยในสนามหญ้าจริงๆครับ เราก็ต้องดูแล้ว มันจะมีหญ้าที่ยาว อย่างตรงนี้หญ้ายาว ถ้าผมเอาลูกกอล์ฟมาวาง คราวนี้พอเป็นหญ้ายาวเนี่ย เรื่องมันยาวเหมือนหญ้าละ เราจะเล่นให้มันง่ายก็ได้ หรือจะเล่นให้มันยากก็ได้นะครับ เทคนิคสั้นๆในการเล่นกับหญ้ายาวๆนะครับ เราจะใช้ส่วนด้านใต้ของไม้เนี่ยในการเข้าปะทะพื้นให้มันกระดอน เป็นไงครับ เรื่องยากไหม ฟังดูยาก เข้าใจแบบง่ายๆเลย ยืนไม่เหมือนกันตีเหมือนเดิมจบละ ถ้าเป็นหญ้าสั้นนะครับ ยืนแคบๆเอียงๆมาข้างหน้า ทำท่าเหมือนพาดเคาะไปเคาะมาจบ พอเป็นหญ้ายาวเราใช้ส่วนที่เรียกว่าด้านใต้เรียกว่า bounce นะครับ ยืนกว้างหน่อย ขยับบอลไปทางด้านซ้าย ล็อกข้อมือทื่อๆ แล้วก็ลากไปลากกลับ นี่แหละครับ จบแล้ว อ่ะ ลองดู นี่ครับ ลูกกอล์ฟมันก็จะโด่งขึ้นไปเองนะครับ เท่านี้แหละ เทคนิคการตีทรายนะครับ ผมมี สาม ข้อ ข้อที่หนึ่งนะครับ สวิงใหญ่ ข้อที่สอง บอลอยู่ซ้ายของ stance ที่เรายืน ข้อที่สามนะครับ ตีทรายหลังลูกกอล์ฟประมาณสักหนึ่งนิ้วมือนะครับ ลากเส้นมา ตามกฎไม่ได้นะครับ แต่ให้จินตนาการเส้นว่าเนี่ยเส้นเนี้ยเป็นเส้นที่เราจะตี แล้วก็ตีทรายทั้งก้อนให้ไป on green เพราะฉะนั้นตอนจดไปเสร็จปุ๊บเนี่ย mindset ก็คือข้อหนึ่งเลย ตีทรายไป on green สวิงใหญ่ เท่านี้แหละครับ ลักษณะของการเข้าปะทะเนี่ยครับมันจะเป็นอย่างนี้ เราจะเอาส่วนสันไม้ตรงนี้นะครับ เข้าไปด้านหลังลูกกอล์ฟเพื่ออะไร เพื่อให้ด้านใต้กระดอนหอบทรายทั้งก้อนเนี่ย เพราะฉะนั้นภาพเวลาตีจะเป็นอย่างนี้ ทรายทั้งก้อนโดนเข้ามาปะทะหลังลูกกอล์ฟ แล้วก็ยังไปต่อไปต่อไปต่อ แล้วเนี่ยหอบทั้งก้อนเนี่ยขึ้นมา พร้อมกับแรงส่งก็จะหอบกระดอนปึ้งขึ้นไปในส่วนของการซ้อมพัตนะครับ ผมก็จะแบ่งออกเป็น สาม ส่วน หนึ่งคือเรื่องของกลไกนะครับ ก็คล้ายๆกันกับการสวิงตะกี้นี้ที่เราซ้อมไดร์นะครับ ก็ทำลักษณะเดียวกันกับการพัต ซ้อมเรื่องของ basic ก่อน basic เสร็จปุ๊บซ้อมเรื่องของการให้น้ำหนัก ให้น้ำหนักเสร็จปุ๊บซ้อมพวกระยะสำคัญสำคัญนะครับ สิ่งหลักๆของการพัตคืออะไร เราต้องการพัตแล้วให้ลูกกอล์ฟมันกลิ้งตรงสม่ำเสมอ คราวนี้หัวใจสำคัญก่อนเลยนะครับ ก็คือแกนกลางลำตัวคล้ายกันเลยเราจะพยายามให้ลำตัวของเราเนี่ยไม่โยกข้าง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะได้ยินบ่อยๆว่าใช้หัวไหล่พัดใช้แขนพัดได้หมดนะครับ ทำให้ง่ายไว้ก่อน เรารู้แล้ว เราต้องให้ตัวของเราอยู่กับที่นะครับ แล้วก็แกว่งพัตเตอร์ไปรอบลำตัวโดยที่ไม่โยกไปข้างๆ เท่านี้เลย เพราะฉะนั้นหลักๆให้คิดอย่างนี้ มือของเรากับไม้กอล์ฟเนี่ยเป็นส่วนส่วนเดียวกันนะครับ ให้จับแบบนี้ครับ กลางฝ่ามือเลยนะครับ เพราะเราต้องการให้มือกับไม้เป็นส่วนเดียวกัน ลักษณะคล้ายๆกับทาบกับแขนได้เลยแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วทิ้งไม้ลงพื้นเหมือนกัน แยกขาออก หน้าไม้จะอยู่ตรงกลางระหว่างสองเท้าครับ แล้วก็ลากไปลากกลับ คราวเนี้ยตอนจังหวะลากไปลากกลับเนี่ยสำคัญก็คือเวลาเราพัดเนี่ยลูกกอล์ฟมันต้องลงหลุมถูกไหมครับ ใจเราเนี่ยมันอาจจะไปอยู่ที่หลุมเยอะ เพราะฉะนั้นอาการเนี้ยอาจจะเกิดขึ้นบ่อย สุดท้ายแล้วอาจจะไม่ได้โดนที่เดิม ก็เบี้ยวได้นะครับ อ่าก็แบ่งเป็นสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของการซ้อมที่เรามีเวลาบนกรีนเนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ซ้อมท่าซ้อมอะไรไป ใครแต่ละคนผู้เล่นคนไหนมีแบบฝึกหัดอะไรก็ทำไปเลยครับ ก็ในแบบฝึกหัดต่อไปครับของการซ้อมพัตก็คือซ้อมคุมระยะ ซึ่งเวลาเราตีจริงๆเนี่ยเราจะไปอยู่ในระยะที่หลากหลายมากเลย ไม่สามารถกำหนดได้ว่าจะไปอยู่ใกล้กลางหรือไกล เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราคุ้นชินกับการพัตระยะที่มันหลากหลายนะครับ ก็จะทำให้เวลาเราเล่นเนี่ยในสนามจริงๆมันเกิดความมั่นใจมากขึ้นนะครับ ดูแลเข้าใจง่ายๆเลยครับ ก็คือให้แบ่งช่องออกเป็นช่องละเก้านะครับ และให้เราพัตไปที่ช่องที่หนึ่งไต่บันไดขึ้นไปเรื่อยจนถึงช่องสุดท้ายนะครับ พอไปถึงช่องสุดท้ายเสร็จปุ๊บก็ค่อยพัตไต่บันไดกลับมานะครับ คราวนี้สำหรับ ผู้เล่นใหม่นะครับ มันก็จะมีหลายเลเวลอยู่ เลเวลที่อยากจะให้ไปลองเล่นกันก่อนก็คือเลเวลแรกเลย เข้าทีละช่อง เข้าช่องที่หนึ่งได้ปุ๊บผ่านไปช่องที่สอง ถ้าผิดไม่ต้องเริ่มใหม่นะครับ ก็ย้ำช่องเดิมเรื่อยๆจนกระทั่งผ่านไปถึงสุดท้าย ขึ้นอยู่กับพื้นที่ที่มีเลยครับ ถ้ามีพื้นที่ยาวมากก็ทำได้เป็นสิบช่อง อย่างตอนนี้เรามีแค่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกช่องนะครับ ก็ เพียงพอแล้ว ในสนามจริงๆถ้าเราไปอยู่ระยะประมาณนี้ก็ น่าจะไม่มีสามพัตนะครับ หลังจากที่เราได้ ซ้อมมาหลายส่วนแล้วของการพัตนะครับ ส่วนที่ขาดไม่ได้เลยก็คือพัตระยะสามฟุต ระยะสามฟุตคืออะไร ระยะสามฟุตก็คือระยะที่จะกิฟแล้วก็ไม่กิฟนะครับ สำหรับคนที่ไม่ได้เล่นกอล์ฟ แล้วเข้ามาดูเนี่ยอาจจะสงสัยว่ากิฟคืออะไร คำว่ากิฟเนี่ยก็คืออารมณ์อร่วยให้แล้ว ภาษาอังกฤษคือ gimme ประเทศไทยครับเป็นประเทศเดียวที่มี โซน area ที่เรียกว่าวงกิฟ ก็จะเป็นลักษณะเส้นรอบวง รอบหลุมอีกทีหนึ่งนะครับ ประมาณหนึ่งกะละมังนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราสมมุติเราพัดเข้าไปในวงกิฟเนี่ยถ้าเราเล่นกับเพื่อนก็จะมีการอารมณ์อร่วยว่าอ่าให้แล้วให้แล้วก็คือกับพัดหนึ่งที แต่คราวนี้ถ้าอยู่นอกวงกิฟเนี่ย เพื่อนๆไม่ให้หรอกครับ เพราะฉะนั้นก็ควรจะซ้อมให้มั่นใจครับ เนี่ยแหละครับ ระยะสามฟุตเนี่ยเป็นระยะเข่าสั่นเลยครับ อย่าไปคิดว่าพัดนั้นน่ะสำคัญมากน้อยขนาดไหน คิดว่ามันคือระยะแค่สามฟุตไกลๆ ถ้าสมมติเราอยู่ใกล้แล้วนะครับ มันจะเอียงไปเอียงมา คิดง่ายๆครับ ถ้าเราพัดแรงหน่อยให้มันกระแทกข้างหลังแล้วลงเนี่ย โอกาส ลงก็มีเยอะหน่อยนะครับ ควรซ้อมเยอะๆครับระยะนี้ เป็นยังไงครับ ยากไหมครับ ก็ลองเซฟวิดีโอไว้นะครับ แล้วไปทำตามกันดู ใครมีคำถามอะไรทิ้งคอมเมนต์กันไว้ได้เลยนะครับ วันนี้สวัสดีครับ